เรามีข่าวจากทีมร้อยเอ็ดยูไนเต็ดแล้วก็รวมไปถึงรายชื่อ แข้งใหม่ของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะครับติดตามข่าวนี้เลยครับ ความเคลื่อนไหวของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับในปี สองพันสิบสาม นะครับหลังจากที่กระลอกขาวเจ้าสนามนะครับซึ่งก็เป็นแชมป์ดิวิชั่นสองนะครับในโซนภาคอีสานนะครับซึ่งก็อกหักนะครับในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็อดที่จะไปเล่นฟุตบอลลีกวันนะครับในปีหน้าอย่างน่าเสียดายนะครับในที่สุดครับเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการของสโมสรร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับก็ได้มีการผ่าตัดทีมนะครับยกเครื่องใหม่หมดเลยฮะเราไปดูรายชื่อกันนิดนึงครับหน้าเพจหน้าจอของเราเลยครับนักเตะที่ยังอยู่กับทีมนะครับเริ่มต้นจาก มาอย่างครับมาแล้วนะ ที่ยังอยู่กับทีมนะครับ กิติศักดิ์ใจหานยังอยู่นะครับธนงศักดิ์เหมเขียว ธงชัยรัตชัยครับธีรพงษ์ดีหามแห นะฮะ อยู่แล้วฮะธีรพงษ์เนี่ย อยู่นะฮะมาทีละนิดนะครับก็ยังอยู่ครับปริญญาพันธมาก็ยังอยู่ครับสุริเยนผสมทองอยู่นะฮะอภิสิทธิ์พิมพิลาสุนทรปั้นรัตน์กองหลังคนนี้อยู่นะครับนะฮะนั้นก็มี ทัศวิเชียนนะครับกองหลังอยู่นะครับณัฐวุฒิหานชัยกองกลางคนนี้อยู่นะครับผู้รักษาประตูนะครับสุประชาติอภิชาตยานนท์อยู่นะฮะ นอกนั้นไปดูนิดนึงนะครับที่ย้ายออกนะครับของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับ เริ่มต้นจากใครครับมาเลยครับหน้าเพจของเราแฟนรออยู่ครับ ที่ย้ายออกนะครับมีวิษณุศักดิ์อุ่นน้อยนะครับไปอยู่กรุงเทพคริสเตียนนะครับถนอมแสงจันดาไปอยู่ระยอง เอฟ ซี นะครับณรงค์ฤทธิ์มุละศิวะนะครับไปกบิน เอฟ ซี ครับนะฮะกฤษดาโนนชัยนะครับคาดว่าจะไปอยู่เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับจิรวัฒน์แก้วโบราณคนนี้ก็ฝีเท้าดีนะครับน่าจะถูกยืมตัวไปอยู่ ที ที เอ็ม นะครับส่วนปลายเวทวรรณาสัญญานั้นหมดแล้วนะครับยืมชัยนาทมานะครับ นักเตะที่ย้ายเข้ามานะครับเริ่มต้นจาก หมายเลขหนึ่งเลยนะครับก็มีวรศิลป์นะครับก็ย้ายมาจากกาฬสินธุ์นะครับธีรวุฒิสมคุณย้ายมาจากกาฬสินธุ์เช่นเดียวกันวีระวงศ์เล็กสุนทรนะครับมาจากรังสิต เอฟ ซี ครับปรัชญาโสธรศักดิ์นะครับจากกรุงเทพคริสเตียนเบญจรงค์ผูกวาจานะครับจากการท่าเรือครับจีรศักดิ์ทรงหอมนะครับจาก ขึ้นมาจากชุดเยาวชนนะครับจากกลีคงสุดีเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไป ฟังคำสัมภาษณ์โค้ชจักรราชโทนหงสากันนิดหนึ่งครับ
สำหรับเป้าหมายของ ของทีมปีนี้นะก็คือก็เป็นมัน ก็ยังเป็นเป้าหมายเดิมคือขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเรื่องส่วนเรื่องตัวผู้เล่นของเราปีนี้ก็จะผสมดาวรุ่งแล้วก็ ตัวที่มีประสบการณ์นะเราก็จะเน้น เด็กที่มีอายุประมาณยี่สิบ ต้นๆเนี่ยเป็นหลักแล้วก็ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของทีมมันก็เป็นธรรมดาของฟุตบอลนะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเป็นธรรมดาแต่เราคิดว่าถึงแม้เราจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่เราก็ยังมีทีมที่มีคุณภาพเหมือนเดิมก็ยังมั่นใจว่า ปีนี้ก็คงเป็นอีกปีหนึ่งที่เรา ตั้งความหวังไว้สูงเหมือนเดิมก็คือขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแต่ก็พยายาม ที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็คิดว่าเด็กชุดนี้ก็สามารถที่จะ ทำฝันให้กับชาวเลดได้
เอาละครับนั่นเป็นโค้ชจักรราชทนหงสานะครับล่าสุดครับคุณผู้ชมนะครับก็ได้ทางด้านผู้การเรืองนะครับนาวาเอกเรืองฤทธิ์แสงแก้วนะครับมาเป็นที่ปรึกษาประธานฝ่ายเทคนิคนะครับสำหรับ ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับ